เฮียฮ้อประกาศเองคว้าคุณพุทธนั่งผอ.ข่าวค่ะ ต้องบอกว่าล่าสุดนี้สิ้นสุดการรอคอยหลังเฮียฮ้อสุรชัย ผู้บริหาร RS หรือทางช่อง 8 ออกมาโพสต์ผ่านทวิตเตอร์ภาพร่วมเฟรมกันกับคุณพุทธนะคะ ขณะที่อยู่บริษัท RS Group ระบุว่า ยินดีต้อนรับผอ.ข่าวช่อง 8 คนใหม่ คุณพุทธอภิวรรณ แล้วก็สร้างปรากฏการณ์ให้กับข่าวช่อง 8 ทั้งหน้าจอและออนไลน์ พบกันเร็วๆนี้สนุกแน่นอน ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะคะว่างานนี้เราโซเชียลเองนั้นก็ใครที่เป็น FC คุณพุทธรอติดตามกันอย่างแน่นอนแล้วค่ะ